พองตุ๊บตุ๊บ เห็นว่าพองตุ๊บตุ๊บ ตักขึ้น ได้ที่ อย่านาน แค่นี้ก็อร่อยแล้ว ไข่เจียวครับไข่เจียวเสร็จแล้ว จบ วันนี้ผัดผักเช่นเคย ลงกระเทียม วันนี้ผักจะออกแบบ เป็นผักสด อมเหลือง ผักขาดตลาด กระทะร้อน กระเทียมได้ที่ เทน้ำมันลงไปไม่ใช่เทผัก